ศูนย์หนึ่งสอง จากศูนย์ศูนย์หนึ่งสามก็จะกลับมาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเพื่อจะมาเข้า วงจรมัน ถ้ามันโดนตัด phase protection เมื่อไหร่ตัวนี้ก็ตัดด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ต่อตัวนี้ พอต่อมาเหมือนเดิม ขาอ่า flow rate ก็ดูที่นี่ สามสอง สามสิบยี่สิบเก้ามีไหมอ่าสามสองยี่สิบสามสิบยี่สิบเก้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขายาว ขากลางขาสั้น อ่าเนี่ย ตัวนี้ ทีนี้ตัวต่อมา มันก็จะเขียนสามแปดนิวตันคืออะไรสามแปดนิวตันตรงนี้ถ้าเราดูในนั้นมันอาจจะเป็นตัวสัญญาณ สัญญาณเตือนก็เหมือนกันที่ที่ต่อไปข้างนอก ตัวตู้นู้นมันต่อหลัง ตัวนี้มันอาจจะต่อข้างหน้า ให้ให้สังเกตดู เสร็จแล้ว ถ้าเราจะต่อตัวออกไปข้างนอกทุกอย่างเป็นยี่สิบสี่โวลต์ให้ดูกระแสไฟยี่สิบสี่โวลต์ตัวแรก ตัวแรกอ่าตัวนี้เป็นนิวตันไม่ใช่ละ สองร้อยละ เพราะนั้นตัวแรกสี่สิบสี่คือตัวนี้ สี่สิบสี่ตัวนี้คืออะไร ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องดูวงจรก่อน ดูวงจร เปิดดูวงจรคือสี่สิบสี่คืออะไรตัวแรกเลย ตัวแรกคือสี่สิบสี่ถ้าเราไม่รู้ ว่าด้านตรงนี้มันเป็นแรงดันเกิน แรงดันเกิน ดูในนั้นก็เหมือนเดิมว่าก็คือ อาร์ ห้า มันก็จะเป็น อาร์ ห้า
ครับ
อาร์ หก อาร์ เจ็ด อาร์ แปด อาร์ เก้า เออ อาร์ ห้า มันเรียงตามผม อาร์ ห้า อาร์ เจ็ด อาร์ แปด อาร์ เก้า แล้วมาเอา อาร์ สิบเก้า
อืม
มันจะเรียงตามแบบผมที่ผมเขียนไว้
อาห้า อาเจ็ด อาแปด อาเก้า
อาร์ หก แล้ว อาร์ สิบเก้า
ครับ
มันจะเรียงตามตามแบบที่มันที่มันมีหรือไม่ที่ผมทำไว้ให้ คือบางผมผมเขียนไปแล้วปุ๊บบางทีมันตก มันตก ผมก็เอา เอา R มาใส่ เอารหัสมาใส่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่า R อาร์ ห้า ที่เราต่อขึ้นไปคืออะไร ตัวแรก
แรงดันเกิน
แรงดันเกิน แรงดันเกินก็คือตัว อาร์ ห้า ใช่ไหม
ครับ
อาร์ ห้า ถ้าเราดูแล้วแรงดันเกินก็คือ สี่สิบสี่ ใช่ไหม สี่สิบสี่ เราก็ สี่สิบสี่ ตัวนี้ แรงดันเกินมาใส่ตัวนี้ถอดออกอยู่เพราะว่ามันใช้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันใกล้เคียง ก็ได้แล้ว ต่อไปเราจะต่ออะไรอีกอะสมมติว่าเราจับอยู่ flow switch เราจับสาย flow switch flow switch จะต่อเข้าไหน เราก็ไปดูที่นี่ flow switch คือ R
เจ็ด
อาร์ เจ็ด เจ็ดคือตรงนี้ ต้องมาดูข้างล่าง ศูนย์สี่ห้า แล้วก็มาดูนี่อ่าศูนย์สี่ห้าอ่าตรงนี้ ก็ต่อเข้านี่ ไฟอีกเส้นหนึ่งก็ต่อเข้าสองยี่สิบโวลต์ก็เรียงไปเรียงไปเรียงไป ก็มาเหมือนเดิมไอ้ตัวนี้เหมือนเดิม ก็มาดูที่หลอดก่อน หลอดนี้หลอดอะไรหลอดเดน อยู่ที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสามคือตัวนี้ แสดงว่ามันเอาโวลต์ข้างหลังก็คือ เปิดปิด เปิดปิดใช่ไหมไฟ ศูนย์โวลต์ เปิดปิดไฟศูนย์โวลต์เปิดปิดไฟศูนย์โวลต์ตัวนี้มีสี่ตัวก็เปิดปิดไฟศูนย์โวลต์จบละ ตัวนี้ก็ไฟยี่สิบสี่โวลต์ ส่วนตัว ส่วนตัวที่เป็น pressure switch อยู่ข้างหน้าสามเส้น สามเส้นมันก็จะเข้าตรงนี้ pressure pressure on pressure off pressure on pressure off ก็คือ ตัว pressure สามเส้น สามเส้นแต่ที่นี่มันมีสี่เส้น ก็ไฟเอาไปเส้นเดียว pressure on ก็คือ ตัวที่มันต่อกันตอนเราไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำมันจะต่ออยู่ที่สอง หนึ่งกับสอง ถ้ามันมีน้ำเต็ม จะ pressure off pressure off จะต่ออยู่ที่สี่เพราะฉะนั้นก็คือเอาเลข เอาเลขสองจากนู้นมาต่อเข้าสี่สิบหก เอา เอาโน่นเบอร์สี่มาต่อเข้าสี่สิบเจ็ด แล้วก็เอาไฟไปต่อเข้าที่หนึ่ง น้ำไม่มีมันก็จะต่อสองไว้ให้ พอต่อสองไว้ให้มันก็สั่งปั๊มดูดขึ้นไป พอพอดูดขึ้นไปปุ๊บ pressure มันได้ปุ๊บมันก็จะชิกมาที่สี่ พอสี่มีไฟมามันก็สั่งรีเลย์ให้ทำงานตัดตึ๊บ ส่วนตัว pressure off สองเนี่ยมันไม่ใช่มันต้องเป็น pressure on สอง ก็คือตัวมันเขียนไว้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อ่า สี่เก้า และขีดสี่เก้า ตัวนี้มันจะมีสองเส้นอยู่แล้วคุณก็เอาสองเส้นไปใส่เลยเส้นไหนก็ได้ ตัวนี้ ต่อจากตัวนี้เลย เนี่ยตัวนี้ ศูนย์สี่เก้าตัวนี้ นะ ก็คือเอาสองเส้นนั้นมาต่อเขานี่จบแค่นี้ มีแค่นี้ต่อเข้าตู้ แต่ ให้เช็คสายดีๆ ให้เช็คสายให้ชัวร์เข้าไปแล้วอย่าไปเชื่อช่างเปิดหัวทุกหัวเปิดทุกที่เช็คทุกสาย เพราะไม่งั้นถ้าเราทำไปแล้วเราจะงง คือพอสายไม่ได้ mark ไว้แล้วเนี่ยเราจะมาเลือกช้ายาก เพราะฉะนั้นเรา make ก่อนเลย ไอ้นี่ไปนู่นไอ้นี่ไปนี่ ไอ้มอเตอร์ไลท์ส่วนใหญ่ผมใช้ไฟ กับ neutral ร่วมกันคือไปเส้นเดียวแยกเข้าแยกเข้าแยกเข้า แล้วก็จะมีสายย้อนกลับมาแค่เส้นเดียวเป็นตัว status สั่งเปิดอย่างเดียว อืม อ่าอุปกรณ์ ก็นี่ main breaker นี่ปั๊มสองตัว ตัวนี้อ่าไฟที่ไปจ่ายพวกปลั๊กพวกสวิตช์ตัวนี้ แล้วก็ฟิวส์ตัวนี้ก็ timer ธรรมดาตัวนี้ก็ อ่า thermo อันนี้แสดงว่าร้อนมาก นี่หม้อแปลง ยี่ห้อตัวนี้ ร้อน อืมเนี่ยนี่ก็รีเลย์ทำงานก็ไปดูวงจรแล้วเดี๋ยวหาวงจรให้ อันนี้ก็ ซี ที รีเลย์ flow rate นี่ตัว latching ตัวทำงานสลับ สลับการทำงานของมันตัวนี้ มันก็จะค้างไว้พอมีไฟพอไฟจากปุ๊บมันก็จะไปเป็น เอ็น โอ พอมีไฟมา พอไฟจากมาปุ๊บมันก็จะสลับไปเป็น เอ็น ซี คือมีไฟเข้าเมื่อไหร่มันก็สลับไฟออกสลับไฟออกเนี่ยมันจะค้างไว้อย่างนี้ มันคล้ายๆว่ามันคล้ายๆว่ากูชิงค้างปึ้ง พอพอมึงทำอีกทีกูสตาร์ทแล้วกูชิงหนีอะไรเงี้ยประมาณนี้ สลับตัวนี้ทำงาน ตัวนี้ timer มีสามตัว timer ตัวนี้ flow switch ตัวนี้ตั้งเวลา alarm ตัวนี้ตั้งเวลา ล้างย้อน ล้างย้อนเปล่า manual manual ไม่มีไม่มีตั้งเวลาล้างย้อนเวลาล้างย้อนใช้ตัวนี้ตัวเดียว คือมันจะสลับกันทำงานเลยไม่มีเปิด drain ค้าง สลับเลยระหว่าง drain drain กับอ่า drain กับล้างย้อนจะคู่กัน อ่าน้ำดีจะคู่กันเพราะมันเบิ่งตัวนี้เลย ตัวนี้คือว่า น้ำมัน หนึ่งมีสองอย่างน้ำบ่มาปั๊ม พัดมาบ่ได้สอง pressure switch แข็งไป ตั้ง pressure switch ใหม่ พอมาตรงนี้ปุ๊บ อันนี้อันนี้ตัวเป็นตัวเกณฑ์วัดแห้งแรงแรงดันของน้ำ เพื่อจะปรับปรับปรับตั้งตัว pressure switch pressure switch ตัวนี้มีหน้าที่หยัง มีหน้าที่ตอนที่ว่าเพื่อ พอมันแตกแต่มันบ่แตกหรอกเพื่อว่าน้ำมันเกินมาแห้งเกินหรือมีคนไปปิดวาล์ว เขาปิดวาล์วปึ้งขั้นน้ำเฮ็ดขึ้นมาได้เนี่ยมันเกินสองบาร์ แต่ปกติแล้วถ้าปั๊มเฮาเฮาต้องเช็คมึงก่อนว่าถ้ามันโฟอย่างนี้เนี่ย มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อันนี้อันนี้อยู่ประมาณนี้ แต่เมื่อปิดวาล์วเมื่อใดปุ๊บ แห้งมันขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นแสดงว่ามีคนไปปิดวาล์วมันเนาะเริ่มขึ้นแล้ววะ เห็นไหมอืมแสดงว่า มันต้องอันทั้งอย่างหนึ่งแหละมองได้อันหนึ่งแหละ นะมันกำลังตัดถ้ามันถึงเขาเขาตั้งไว้สมมติว่ามันอยู่ที่ มันที่หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดหกเนี่ย เขาพยายามตั้งให้มันไปไปไปอยู่ที่หนึ่งอันนี้อันนี้มันมันมาถึงหนึ่ง ก็พยายามตั้งที่หนึ่งหรือหนึ่งจุดห้า ถ้ามันอ่านไปถึงหนึ่งจุดห้าเมื่อไรปุ๊บมันก็จะตัดตัวนี้ปุ๊บเขาก็มันก็จะโชว์ขึ้นว่าแรงดันเกิน เขาก็มาสังเกตเบิ่งว่าหนึ่ง เป็นอย่างคือแรงดันเกิน ทั้งที่ปกติมันรันอยู่แค่นี้ นะรันอยู่แค่นี้ เขาก็ไล่เบิ่งทอมันมันต้องอ่านแน่นอน วิธีแก้ต้องอ่านแน่นอนแต่ไล่เบิ่งให้ได้ว่าอาจจะต้องมาเปิดขันน็อตตัวนี้ขันนี้ขันอันนี้ออกเพื่อจะ เพื่อให้รู้ว่าปั๊มที่มันออกมา มันอันมันอันมันอันตรงไหนล่ะแต่เขาไล่เบิ่ง ก็ยังมาก็ยังมาเมื่อ พอลั่นปุ๊บตัดปั๊บลั่นปุ๊บตัดปั๊บตัวนี้จะปิดอยู่ เราก็รู้ว่า pressure มันสูง อืม พอนั่นมาปุ๊บมันผ่านน้ำยาเสร็จเรียบร้อยมันออกข้างนอก คือแลนผ่านเพื่อจะมาเอาน้ำยาซื้อ ตัวนี้สำหรับบายพาสสมมติว่าปั๊มเฮาเสีย เสียหมดเลย เฮาก็เปิดว่างตัวนี้ บายพาสไปทางนี้ให้มันขึ้นไปทั้งถังเลยถังสูงเลยเพราะปั๊มเฮาเสียอยู่ เฮาใส่ไปที่พาดพาดไป โดยโดยใช้คนดูแลคนต้องคุ้มมึงครับออกไปข้างนอก พอมาข้างนอกปุ๊บ พอมันออกมาตอนนี้ ตอนนี้มันก็อยู่ผ่าน อันนี้เอิ้น มิกเซอร์ ก็คือยังของที่แทงคือกัน เอาไว้ผสมน้ำยา ให้มันน้ำมันบอกกับเพิ่มผสมน้ำยาให้มันก็เพิ่มก็เพิ่มผสมผสมกัน ข้างในมันก็เป็นแกนนี่สีน้ำแรงมากแรงแรงลง นะเราเข้าไปทางนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าวหนาว่าวร่วมศูนย์ หนาว่าวร่วมศูนย์มีประโยชน์หลายอย่าง ส่วนใหญ่จะเป็นการเอาน้ำไปทดสอบ น้ำมันจะเข้ามาทางนี้ เราเข้าไปทางนี้ พอเข้าไปทางนี้ปุ๊บมันจะเป็นท่อดิ่งขึ้นไปเติมอากาศข้างบนเลย ท่อคือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ข้างในหมดเลย มันจะเดินซับซ้อนซับไปซับมาแต่ท่อเนี่ยดูเลยว่ามันไม่เติมอากาศข้างบนมันคือเป็นตัวเวนตูรี่สองตัวที่มันหมุน พอพอเสร็จแล้ว มันก็ลงมันก็ลงมันจะมีท่อลงอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งข้างบน พอขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะวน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  เวลาอ่า อ่าเวลามันออกมันออกข้างนี้เพื่อข้างในนี่เป็นถังเก็บน้ำทั้งหมดเลย มันออกออกข้างนี้ ข้างนี้ก็เป็นปั๊มดูด ว้าวที่ว่า ที่ว่าเป็นว้าวลมศูนย์ก็คือ สมมติว่า ว่านำเข้ามาข้างนี้นะขั้นปกติมันจะเปิดเขานี่เราเปิดเขานี่เขาจะไปเติมข้างบน สมมติว่าเขาต้องการน้ำที่ผ่านน้ำยาแล้วเอาไปตรวจสอบเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็เปิดนี่เปิดนี่ให้ผ่านแล้วเปิดของนี่แล้วก็ตรงน้ำ หรือจะเปิดให้มันขึ้นไว้ในถังเลย ใส่พาดเข้าไปในถังเลยก็เปิดขึ้นไปเปิดขึ้นไปน้ำก็เข้าถังไป หรือจะเอาน้ำจากข้างบนลงมาเพื่อตรวจสอบผมเปิดเอานี่นี่แหละ ตัวนี้ว่าลงศูนย์น้ำไอ้ตัวนี้มันมันมาออกออกมาจากไส้โคน ตัวนี้นะมันออกมาจากไส้โคน คือเอ่อไม่ใช่ออกไส้โคนออกจากอ่าถังกรอง ถังกรองคือเอแทงเห็นป่ะล่ะเอแทงที่มีของก็สามนิ้วลงไป มันก็อันเดียวกันพอน้ำกรองเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะไหลออกมาตรงนี้ เอาผ่านแล้วลง ว่าวนี่เขามีไว้เพื่อเพื่อปิดเวลาเวลาล้างย้อน เพื่อบ่ให้น้ำข้างในอ่ะมันมันล้นออกมานี่ เราลงมาในถังเก็บก็เลยต้องมีว่าวปิดไว้ ตัวนี้ก็มีก็คือ มันสามารถไปตัวนี้เป็นล่างย้อนมันสามารถที่จะ ใส่น้ำจากบาดาลนี้อัดเข้าไปล่างย้อนก็ได้ อันนี้เป็นว่าวมาทางล่างล่างย้อนเป็นน้ำ น้ำมาจากถังสูงมันจะมาล่างย้อนไหม คือบอกไปแทงกัน อันนี้เขาไปท่อล่างย้อนมันจะมีอ่าเป็นท่อฉีดอยู่ภายในอยู่ อืมเดี๋ยว เบื้องออกว่าจะเปิดน้ำตรงไหนออกมาตรงไหนตัวนี้ ก็เป็นเอ่อเดนเดนทั้งบนข้างบนเติมอากาศ โอโฟตัวนี้เป็นโอโฟโอโฟแต่ไม่มีว่าวสังเกตได้โอโฟไม่มีว่าว คือปล่อยถิ่มเลยมึงล่นก็ปล่อยถิ่มเลย อันนี้เป็นเดนถาดบน เอาไว้เดนออกแล้วก็ล่างถาดทั้งหมด อันนี้ล่างย้อนก็คือจังของถังเอ็นแท่งกันแหละ แล้วก็มีเดนตะกอนข้างในสุดเลย อันนี้ก็คือ น้ำล้นของถังข้างในถังน้ำดี ถังในมันจะเก็บอยู่ข้างใน อ่าอันนี้ก็เป็นเดนถังน้ำดีอยู่ข้างในน้ำดีอยู่ข้างในอยู่ข้างในเลย มันจะเป็นวงกบ เอ่อถังกรองมันอยู่ตรงกลาง รอบๆมันจะเป็นถังน้ำดีอ่าเนี่ยที่เดนออกเดนทิม อันนี้เป็นน้ำดีที่ออกมา ออกมาปุ๊บมันก็แรงเขาปั๊ม ปั๊มก็เห็นหน้าที่ดูขึ้นไปหาขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนข้างบนตัวปั๊มก็มีจะมีคือกัน ตัวโปรเทคมีคือกัน มันก็มี pressure อยู่ตรงนี้ ไอ้ไอ้พวกสวิตช์อยู่ตรงนี้ กันปั๊มแล้วปั๊มเห็นงานโคตรสวิตช์ไปเห็นงาน มันก็ตัดมันก็มีโชว์หน้าตู้คือกัน แรงดันเกินมันก็คือกัน ตัวเนี้ย ตัวนี้มันตัวเนี้ยมันเลขมันต่ำตัวนี้มันมันอัดทั้งที่มันจะอยู่สองบาร์ตัวนี้ก็สองบาร์พอดีเพราะมันมันจะเห็นงานบ่ได้ มันก็ตัดปุ๊บตัดปุ๊บเลย พอออกมาปุ๊บมันก็แล่นมาเขานี่
สไลด์เฮาขึ้นรถนะพี่
อัดออกมาเขานี่ ท่อเนี่ยเขาบ่ได้ปล่อยตรงนี้เลยเขาหันมาแล่นอยู่แต่กระดูกปุ๊บเลย แล้วก็โค้งลงมาคือท่อสามนิ้วก็เป็นสี่นิ้วเพื่อบ่ให้น้ำมันกระเพื่อมเวลามันตกมาสูงๆมันจะกระเพื่อมมันจะเสียงดัง เขาก็เลยเป็นท่อไหลลงมา มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันไหลลงมาข้างล่างแล้วก็แล้วมันก็แตกข้างล่างเพิ่มขึ้นไป แล้วมันก็ปล่อยออกมาทางนี้ เดี๋ยวมันปล่อยมาทางนี้ ออกมาทางนี้ปุ๊บแล้วมันจะแล่นมานี่ ตรงนี้เป็นว่าวล่างย้อนปิดไว้ ปิดไว้เอาไว้ล่างย้อนอย่างเดียว ไอ้ตัวนี้เข้ามานี่ปุ๊บเป็นว่าวน้ำดีที่จะเข้าไปในถังกรองตรงนี้ เข้าไปปุ๊บ ตรงข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเป็นที่โล่ง โล่งให้น้ำให้น้ำกักอยู่ แต่น้ำมันก็เต็มแหละ พอน้ำเข้าไปเข้าไปเข้าไปมันก็ไหลจากข้างบนมันก็ซึมลงไปข้างล่างแล้วก็ตรงเต็มเต็มเต็มพอมันเต็มปุ๊บแห้งดันจากข้างบนเนี่ยมันจะมาอัดตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ปุ๊บมันหาทางออก ขั้น ขั้นเขาเปิดตัวนี้ปุ๊บ นี่แค่นี้ก็คือ หัวสวิตช์ต่อเขานี่เบิ้งนี่ นะ รีเลย์อ่าข้างนอกภายนอกที่เขามาก็คือแรงดันเกินแรงดันเกินก็อยู่ในห้อง กองตันกองตันบริไซเพราะนั้นหัวสวิตช์ก็อยู่ข้างในหัวสีแดงก็มาต่อเขานี่ แล้วก็อ่าน้ำเต็มถังก็คือทุกร้อยอยู่ข้างข้างถังกับเบิ้งอันนี้ต่อเขานี่ก็ต่อนี่มันต่อมาลงล่างแล้วอืม ต่อไปเป็นตัว ตัวว่าว ตัวว่าวสังเกตอยู่ที่ ศูนย์โวลต์หาศูนย์โวลต์ให้เจอ หาศูนย์โวลต์ให้เจอ พอศูนย์โวลต์เจอปุ๊บ มันก็จะมีเปิด มันจะมีเปิดเปิดปิด เปิดปิดไฟ ไฟน่าจะเป็นหกสิบเอ็ดไฟเนี่ยไฟเนี่ยเขาจะสังเกตได้ว่าเขาเบิ่งตัวนี้ ไม่ศูนย์โวลต์กับไฟไฟเนี่ยเขาเบิ่งได้ว่าไฟอ่า เดน เบอร์อะไรอ่ะหาที่แปดนี่ต่อแบบนี้
ครับ
ก็คือ อ่าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าแปดคือไฟแน่นอน
ครับ
ศูนย์โวลต์คือหนีแน่นอน ซึ่งเขาจะสังเกตได้ว่า คู่มันเนี่ยเบิดอยู่แค่นี้ มันบ่มีไฟยี่สิบสี่โวลต์แสดงว่ามันเบิดอยู่แค่นี้อันนี้เบิดอยู่แค่นี้ ห้าสิบสามเบิดอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดนะ เขาก็เดาได้เลยว่าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเปิดปิดไฟศูนย์โวลต์เปิดปิดไฟศูนย์โวลต์เปิดปิดไฟศูนย์โวลต์ ไว้ละสามตัวแล้ว
อ๋อ
เนี่ย เปิดปิด อันนี้มันเดียววะห้าแปดน่าจะเป็นไฟอ่ะ
ครับ
เนี่ยตามนี้ไม่ไม่ต้องไปสนใจมัน เอาเบิ้งแค่นี้เอาบางบางบริษัทมันจะเอา อ่าศูนย์โวลต์มาใส่ตรงนี้แล้วเอาไฟมาใส่ตรงนี้ เอาเช็คเบิ้งตรงนี้ไง
ครับ
ห้าแปด อันนี้เป็นไง
ศูนย์โวลต์
ห้าแปดแล้วก็เป็น หกสาม
สาม
เนี่ยหกสามเขากับเบิ้งเลยหกสามเนี่ยหกสามมาคือไฟ
ครับ
ก็ต้องพ่วงจากเปิดเข้ามาหาไฟเนี่ยเห็นมาเขาพ่วงเปิดมาหาไฟ
อืม
คือกันเปิดมาหาไฟคือกันอืม แล้วตัวนี้พอสุดตัวนี้ปุ๊บศูนย์โวลต์ ตัวนี้ผมสแปะไว้ ลวงหน้ามันจอดมาผมสแปะยี่สิบสี่โวลต์ไว้ ถ้าบุได้ท่านอยากต้องการยี่สิบสี่โวลต์ไม่ใช่ก็มาเอาตรงนี้ อันนี้อ่าอันนี้เขาจะเขียนว่าเป็น phase protection phase protection จะสังเกตได้ว่ามันมันศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนี่ phase protection อ่า phase protection สองตู้มันมีตู้เดียว แต่มันมีสองหน้า contact ให้ ซึ่งว่าคันไฟตกมันก็ต้องตกทั้งตู้อยู่แล้ว ผมก็เลยบ่ได้แยก phase protection ออกให้ใส่ตัวเดียว แต่ว่ามันมีหน้าสองหน้า contact ให้ ผมก็เลยเอาตัวนี้ contact นี่ใส่ตัวนี้ contact นี่เอาไฟนั้นมาผ่านนี่ แล้วก็ไปตู้มัน โดยมาทิ้งทิ้งขั้วไว้ตรงนี้ อันนี้ไฟสองร้อยนะ นี่ไฟสองร้อยนะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวงจรเก่าไฟจากปูนมา มาต่อเขานี่ไฟเมื่อสีแรงมาจอนี่ออกนี่ มันเกิดการ overload เออมันการไฟตกไฟเกิน มันก็สิตัดวงจรออกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่มีไฟย้อนกลับมา ตัวนี้ก็ดับขึ้นกันอืม เจ็ดอันนี้ อันนี้ผมต่อไว้เพื่อเป็น alarm มันจะ alarm พร้อมกับไอ้ตัว ตัวเสียงดัง เพื่อว่าเขาจะต่อไปไปบ้านเขาบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านกำนันหรือบ้านใกล้ๆเพื่อมันเกิด alarm ขึ้นมาปุ๊บเขาอาจจะใส่เสียงเขาก็ได้ หรืออาจจะใส่เป็น เป็นแสงก็ได้ แล้วแต่เขาต่อเขานี่ อ่ะ ข้างหน้านี่ก็รู้อยู่แล้วข้างหน้านี่ มีอันเดียวคือไฟ ตัวนี้ก็คือปั๊มเคมีปั๊มเคมีบางอันผมมีอันเดียวบางอันนี้สามอันให้สังเกตเอา ต้องไล่เอาสังเกตเอา ปั๊มเคมีมันจะมาตัวตัวนี้ อันนี้เป็นปั๊มบาดาล มีปั๊มเคมี นะ อืมอันนี้ก็เบเกอร์มีตัวเดียว เบเกอร์มีตัวเดียวแสดงว่าอุณหภูมิเกินสี่สิบนี่นี่ มีฟิวอันนี้ฟิวอันนี้รางย้อนก็คือระบบเดียวกับของ ไอ้แท่งอะไรระบบเดียวกันตั้งเวลาคือกัน การใช้งานของของ ของอันนี้ใช้ระบบไอ้แท่ง ก็คือพอ ก็ตั้งเวลาได้เวลาปุ๊บ เด่นไม่ใช่เหตุงานก่อนตามที่เขาเปิดไปเขาเปิดไปสิบนาทีมันก็เหตุงานสิบนาที ไงครับ
พี่ดิ๊ก
ครับ
ที่โคกสูง อ่าใน
มันไล่ดูแล้วเวลาเข้ามาผมเจอปัญหาทุกครั้งพอเข้ามาปุ๊บ ดูพูด พอเข้ามาปุ๊บหน้าแรก เลยแรกนี่แหละ พอเข้ามาปุ๊บแล้วมันกดสตาร์ทไม่ได้มันกดสตาร์ทไม่ได้อันดับแรก จิ้มไฟตรงนี้ดูก่อนตรงเนี้ย auto manual auto manual คือตัวนี้ จิ้มไฟดูข้างบนมีไฟมาเปล่า ไม่มาให้ไปดูว่า อาร์ แปดทำงานไหม ถ้าแปดทำงานมันอ้าออกมันจะไม่มีไฟมา แสดงว่าผิดปกติ อาร์ สาม ทำงานไหม ต้องไปดู อาร์ สาม ว่า อาร์ สาม คืออะไร มันทำงานไหมถ้าไม่ทำงานผ่านแสดงว่ามันต่อให้ อาร์ สิบสาม ทำงานไหม ถ้ามันทำงานก็แสดงว่ามันโดนบล็อกด้วยอะไร บล็อกด้วย อาร์ สิบสาม ที่ผมจำได้ก็คือเป็น ล้างย้อน ถ้าล้างย้อนมันจะตัด วงจรปั๊มออกไป เราก็ไปดูว่าอ้าวล้างย้อนใครไปล้างย้อนมัน อาร์ สิบ มันคืออะไรรีเลย์อะไรเราก็ต้องดู ไล่ดูว่า อาร์ สิบ มันทำหน้าที่อะไร มันทำงานไหมถ้ามันทำงานมันทำงานเพราะอะไร ถ้ามันทำงานปุ๊บเราจะกดสตาร์ทไม่ได้ ทั้ง manual ทั้ง auto ไม่ได้ แล้วก็มา อาร์ ห้า อาร์ ห้า คืออะไร คือรีเลย์อะไรก็มาไล่ดูเพราะฉะนั้นถ้ามัน complete หมดทุกอย่างไฟต้องมาจอดที่นี่แหละ เราพร้อมที่จะสตาร์ทได้สตาร์ทได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้แต่ถ้าเป็น manual เราสามารถสตาร์ทได้เลย ถ้าเราสตาร์ท manual ได้ก็ถือว่าจบ รอไอตัว อาร์ สอง อาร์ สอง ก็คือเลเวลตัวนี้เป็นตัวสั่งการ อาร์ สอง อาร์ สิบสอง มันทำงานไหมถ้าทำงาน มันก็ต้องสั่ง auto ปั๊มบาดาลได้ มีแค่นี้ ตัวนี้มีแค่นี้ อืม แต่ตัวนี้ใช้ four switch นะที่นี่ใช้ four switch มันก็จะนับตัวนี้ก็เป็น four switch four switch มีตัวเดียว four switch อ่า alarm ตั้งเวลา alarm ไอ้นี่ตั้งเวลาเปิดล้างย้อน ไอ้นี่ ไอ้นี่ตั้งเวลาเปิด drain เปิดให้ drain ทำงานก่อนล้างย้อนกี่นาที
ครับ
แต่มันก็ต้องต้องทำงานเท่ากับที่เราเปิดอันนี้เหมือนกันจนสุดมันเปิดจนสุดอันนี้เป็น manual manual เราจะตั้งไว้ที่สามสิบนาที อันนี้แล้วแต่ถ้าเป็นป๊อกเนี่ยผมคิดว่าถ้า drain น้ำหมดเนี่ยมันน่าจะประมาณสิบนาทีถึงยี่สิบนาที แล้วเราล้างย้อนเข้าไปสักห้านาทีแม้ก็สิบห้านาทีเลยเพราะว่าของเราตั้งได้แค่ตั้งได้ต่ำสุดสิบห้านาทีต่อขีดต่อติ๊ก เพราะฉะนั้นมันจะล้างย้อนได้ก็คือ สิบห้า สี่สิบห้าแล้วก็หกสิบอะไรนี้ สิบห้าสามสิบสี่สิบห้าหกสิบ นี่คลิกคลิกเราก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปเพื่อจะใช้น้ำให้น้อยที่สุด ตัวนี้เป็น manual manual ตั้งเวลาละล้างย้อน manual อืม กระจกมีแค่นี้ตัวนี้ ซี ที วัดกระแสไฟตัวนี้
โอเค
หม้อแปลงจบมีแค่นี้ตัวนี้นะ นะเก็บเหมือนกันตู้ถังสูงมันจะมีปั๊มอยู่สองตัว มีปั๊มหนึ่งปั๊มสองปั๊มหนึ่งผมก็คิดว่าผมจะเอาตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองเป็นปั๊มสอง อืม การทำงานมันก็จะมีตัว status แบ่งนี่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัว auto manual manual ก็เปิดปิดได้ตรงนี้ auto ก็จะขึ้นอยู่กับ pressure switch หน้าตู้ ถ้า pressure ตัวแรก สั่งต่อ มันก็ต้องทำงานตัวเดียว ตัวนี้สลับกัน ทำตัวนี้เสร็จต้องมาทำตัวนี้ต่อ ทำตัวนี้ทำตัวนี้สลับกัน นะแล้วก็ถ้า pressure ตัวที่สองทำงานคือมันตกมามากมันก็ต้องทำสองตัว นะ แล้วตัวนี้มี status อีกตัวหนึ่งถ้าตัวใด overload ถ้าตัวใดเสียตัวใดพังให้มาคลิกที่ overload ไว้ มันจะทำตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันตัวนี้ overload อยู่มันก็จะทำตัวนี้ให้ตัวเดียว ถึงคุณจะสลับไปปึ้ง พอมันมันสลับโดนตัวนี้มันมันไม่ทำมันมาทำตัวนี้ก็คือผมเปิดให้ทำงานทั้งสองตัวแต่ตัวนี้มันไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ทำงานอยู่ อ่า off start แล้วก็นี่ไม่มีอะไรก็คือ start manual ธรรมดา ตัวนี้แรงดันเกินก็ four switch เอ้ไม่ใช่ pressure switch ตัวสีขาว ปั๊มไม่ดูดน้ำก็ four switch ถ้าไฟโชว์ก็ไปดูที่ตรงนู้นน้ำมาไหมน้ำไม่มา pressure switch เราตั้งถูกไหมอ่าอันนี้ก็ปิดเสียงอันนี้เสียงธรรมดา ตัวนี้ก็คือวาล์ว drain ก็คือตัวนี้ นะ วาล์วล้างย้อนก็คือสองนิ้วที่อยู่ข้างบน วาล์วน้ำดีตัวที่ไอเรียกตัวที่หนึ่งให้อยู่ข้างบนไว้ ตัวที่สองให้อยู่ข้างล่าง นี่ก็ manual ปกติ สามารถเปิดปิดได้ถ้ากด manual เปิดปิดได้ปกติ เวลาเข้าสายเหมือนกัน ก็สายเหมือนกัน ตัวนี้มันก็จะมีปั๊มตัวนี้อยู่สองตัว นะ ปั๊มอยู่สองตัวก็คือ L N G L L N G นี่คือตัวนึง ตัวนี้จะเป็นไฟแสงสว่าง สังเกตสังเกตได้ถ้าเป็นไฟยี่สิบสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ระวัง ผมก็ไม่รู้มาดูตรงนี้ก็ได้ ที่ตรงเนี้ยมันจะเขียนไว้เนี่ย อ๋อครับก็แสดงว่าตัวนี้คือไฟเช็คดูตรงนี้ครับ ตัวนี้คือ อ่าไฟที่มาจ่ายสวิตช์นี่ แล้วก็ไปจ่ายหลอดไฟอีกทีนึง ตรงนี้ก็ ตรงนี้น่าจะเป็น phase protection ให้ทันทีเลย มันก็จะเดินน้ำทิ้งปล่อยน้ำเข้าเดินน้ำทิ้งออกเลย แล้วก็ปิดวาล์วน้ำดีเลย อืม ทีนี้ อะไรสงสัยไหมสงสัยตรงไหน
สายไหน
นี่ตัวสุดท้ายเนี่ยจำไว้เลย
ใช่ครับตัว
นี่ไม่ใช่ ตัวเนี้ยตัวมันจะมีแปลกๆศูนย์สี่เก้า
ใช่
ตรงนี้
หมายถึงว่าตรง pressure switch ต้องเข้าขาไหนครับ
ตรงนี้เป็นสวิตช์ไม่เกี่ยวขาไหนก็ได้ ขาไหนก็ได้ เอาสองขาเนี่ยขาไหนก็ได้
ต้องเป็นต้องเป็นหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งสี่
ไฟก็ได้ นาก็ได้ หนึ่งสองไม่ใช่ถ้าไปเข้าโน้นมันเป็นหนึ่งหนึ่งสี่
ต้องเป็นหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ป่ะหนึ่งสองนี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตัวทีหนึ่งสอง หนึ่งสองพอมันตกลงมามากๆปุ๊บมันจะต้องต่อให้ แต่หนึ่งสอง ตัวนี้ หนึ่งสองตัวนี้หนึ่งสี่ นะ อ๋อนี่ pressure off ตัวนี้ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้บอกว่า pressure off นี่อะไรวะ นี่อันนี้แล้วมี pressure off นี่หนึ่งตัว
หนึ่งสองหนึ่งสี่มันอยู่พุ่นข้างในมันในกล่อง
สี่แปด สี่แปด pressure off อะไรวะ
จริงนอนนี่บอก
อืม
นอนนี่ต่อนี่บอก
อืม การเติมน้ำยา น้ำยาที่นี่เราจะเติมอยู่ที่มันเป็นถังสองร้อยลิตร เพราะฉะนั้น เราก็เติมยี่สิบลิตร ยี่สิบยี่สิบ หนึ่ง สองสองเท่าไหร่วะ นี่มันเท่าไหร่วะวิธีเติมแพ็กวิธีเติมคอรีสองลิตร แต่ถ้าไม่มีป้ายเนี่ย